ที่ในเมือง ดูสกอใหญ่มากนะคะนี่ถ้าเขาโตนะใหญ่มากเลยเนาะ เนี่ยค่ะไก่แบล็กนะคะ ไก่ดำแบล็ก นะคะ เห็ดเนื้อไก่นะคะ อยู่ในสนามหญ้าเนี่ยค่ะ อยู่ข้างโบสถ์ มาเจอแบล็กดำไว้นะคะเมื่อวันก่อน
เอาถือไว้ให้หน่อยละ
เนี่ยโตแล้วค่ะมาตัดเลยนะคะ
โอ้ยมันเขาตัดไปแล้วนี่ครึ่งหนึ่งเห็นไหม
เอามีคนมาตัดแล้วเหรอ
เออ
เอาตัดเอาไปปลายเขาอย่าตัดเอาโคน
รู้แล้ว
พี่กัญญากำลังตัด ตัดสอยๆแบบนั้นแหละ ตัด
ลงอย่างนี้เลยไหม
ลงไป
<laughs> เอาไว้ให้มันขึ้นอีกเนาะรัดเนาะ
ตัด เหลือกอกอก็ไว้ โตไวเนาะ
อืม
เรามาเจอวันไหนวันจันทร์เหรอ
วันจันทร์
ใช่ไหมวันจันทร์ใช่ไหม
อืม อืม
มาเจอไว้เมื่อวันจันทร์ค่ะยังเป็นกีกีอยู่เลยนะ ทีนี้ฝนตก 2-3 วันเนาะ
อืม
โตเลยอยู่พื้นหญ้านะคะ อยู่สนามหญ้าของสทัศน์ ของในเมืองลือเนินหอมเนาะ
อืม
โหเนื้อแน่นเลย เกิดอยู่กับพื้นดินเลยนะคะสงสัยจะเป็นกอไม้เก่า เจอไว้เมื่อวันจันทร์ที่แล้วโตไวเหมือนกัน ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งแก่เลยเนาะ
อืม แก่แล้ว แล้วก็
ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งแก่เลย
เสียดายมันเนาะ
เสียดาย หอมมากเลยอะ เนื้อปุยเลยเนาะ
อืมอย่างนี้แหละ
กำลังดีไหม
นี่อย่างเงี้ยดี
กำลังดีเลย กอเบลเลอร์เลยนะคะ
อุ้ยดูสิเนื้อมันเนาะ
สงสัยจะเป็นตอไม้เก่า เห็ดชนิดนี้เวลาโดนมือเขาจะดำนะคะ แต่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่า เขาเป็นเห็ดไก่
โอ้ยรัด
สวยเนาะ
เนาะ
ไหนยกขึ้นมาที่สวยๆน่ะตัดแล้วยกขึ้นมาที่ขาวๆ สวยเนาะ
อืม
สวยมากเลยอ่ะงัดไม่ได้เหรอ
งัดไม่ได้มันสั้นไง
จริงเหรอ
นะเอ๊ะ
พี่ลองจับดอกตรงนี้สิ
นะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมนั่น
จับปลายดอกอ่ะ
ไม่ได้
จับปลายไว้จากทั้งงนเลยไม่ได้ใช่ไหมเขาแน่นเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ นั่นมันยังเล็กอยู่ไง
อ๋อหมายถึงเขาแน่นเขายังหนุ่มสาวอยู่
อืมกำลังกินเลยแหละเนี่ย
ตัดสวยๆสิถ้าอย่างนั้นงัดไม่ได้ก็ตัดสวยๆตัดเป็นลอนๆอ๋อสวยมากเลยเนาะได้กอเบลอเลย
ก็ตัดอย่างนี้แหละมันหลาย
เรามองว่าเขาจะเป็นกอใหญ่ๆจริงๆเนาะ
ถ้าไปเยอะกว่านี้มันกินไม่ได้แล้วไม่อร่อยเห็น
ไม่ใช่เที่ยวก่อนที่เรามาน่ะ
เออ โอ้รัดได้แล้ว
โอ้สวยยกมาขาวๆตัดออกดำๆ สวยสวยสวย
เห็นนะ
สวยเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยน่ากิน
สวยสวยดูดัดดูดัดเลยอ่ะ
เจอ
สวยสวย เห็ดแบล็กนะคะแบล็ก
เห็นไหม
เป็นไก่ส้มแต่ว่า จะเป็นส้มชนิดดำ แต่ว่าเขาก็ขาวนะ แต่ที่โดนมือเราอ่ะเขาจะดำ
เห็นไหมสวยเนาะ
สวยมาก ดีเนาะมาเจอไว้ เจอไว้เมื่อวันจันทร์ยังเป็นกีกีอยู่เลยนะคะยังเป็นแบบอยู่ติดกับพื้นน่ะ
เราลากมันไว้เนี่ยให้มันเกิดอยู่เนี่ย
ตัดให้หมดเลย
รู้แล้วเดี๋ยวเอา
เหลือไว้แต่กอเขา
แต่ก็ดอกอ่อนๆเราก็เอา
เนาะ
เดี๋ยวพี่ไปทำให้กินเที่ยวนี้ได้เยอะอยู่
ทำไปเถอะ ทำไปขายเลย
โอ๊ยโดนมือค่อย ไปตัดเอามือด้วย มีเวลา ไหนดูดิดูนาฬิกา
ปีนี้รัฐไม่เอาหรอก
ดูนาฬิกาสิคะ
ดูนาฬิกามันก็ไปก่อนสิรถ
เอ้า
<laughs> มันจะไปรอเราทำไมล่ะ <laughs> เราก็มาเอาเห็ดอยู่นี่ <laughs> ถ้าเราไม่อยากได้เห็ดเราก็ไปสิ
บอกแล้ว
ค่อยกลับมาเอาแล้วเห็ดก็จะหมดไง
<laughs> ไม่มันจะแก่
<laughs> ไม่คนอื่นเขาก็มาตัดเหมือนกัน
อือฮึ
เขาก็รู้จักอยู่ว่ามันทานได้ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะหลงเหลือไว้ให้เราเด้ <laughs>
<laughs> โอ้ยอยากได้แบบนี้ได้หลายเจาะ
พวกอะไรนะอิสราเอลน่ะเขาก็กินนะเขาก็ไปเก็บในป่าอยู่
อืออือ
โหกอเบลเลอร์เลยเนาะ
อยากได้เนาะ
สงสัยเป็นกอไม้เก่าอ่ะเนาะ แต่ว่าไม้เก่ามันหายลงไปในดินแล้วไง
นี่แหละ
มันก็เลยมาเกิด
ปาดอย่างนี้เลย
ป่าอย่างนี้แล้วงัดเลย
อืม
ไหนลองงัดสิ ไหนหงายขาวๆขึ้นมาสวยๆ
นี่
สวยจังเลยยังไม่เป็นสปอร์เลยเนาะ
อืม นี่แหละเขากินอย่างนี้พวกเราไปกินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่าสงสาร
น่าสงสารจังเลยไปงัดมา ทั้งกอเลย
งัดไม่ได้มันขาด
ไม่ใช่ที่ไปงัดในป่ามันก่อน
หนักก็หนักเนาะ
ได้เต็มถุงเลยค่ะ โอ้ดูงอกเง่าเขาเกิดอีกนะเนี่ย ถ้าเขาเดินฝนเขาเกิดอีกนะ
อืม
เอาเง่าไว้เป็นเง่าเง่าเลย โหได้ถุงหนึ่งเลยค่ะกอหนึ่ง กอสุดท้าย
ไปแล้วเหรอรถ
คิดว่าไปแล้วนะ
ไปยัง อุ้ยสวยเนาะ
สวยมากไหนดูสิ ในถุง สวยมากเลยเนาะ
อืม
นุ่มๆเลยเนาะ
อืม
ดูค่ะเหลือแต่กอทีนี้ ได้เต็มถุงเลยค่ะ ดูสิเงาเงาเลยอ่ะ โอ้สวยมากยังไม่เป็นสปอร์อ่อนอยู่เลย สวยได้น้ำพริกเยอะนะคะเนี่ย สะใจไปเลยเอาไว้ให้เขาเกิดปีหน้า เอาไว้ให้เกิดปีหน้าดูสิเง่าเขาดูเง่าเขาค่ะ สุดยอดเลย
อืม
เนาะ
ไปก็
สุดยอดเลย สุดยอดเลยดอกไม้ข้างทางสวยๆค่ะ ทางอำเภอเข้ามาปลูก เดินหาดอกตำลึง เดินหาผักตำลึงค่ะ ชมดอกไม้สวยๆข้างทางค่ะ จะมาดูตำลึง แขกค่ะ สวยอยู่เนาะ
ใช้มันมีสวยอยู่แล้วไง
เออสวยสวยพริกเดือยไก่ด้วยนะ
เดี๋ยว
พริก กินดาหรือว่าเดือยไก่ กินดาเนาะ เม็ดสวยอยู่นะ4 ออยโล50เองค่ะ
เอาแล้วจับ
ใส่เลย4 ออยโล50โหได้ดีมากเลยนะเนี่ย
มันเหี่ยวมันก็โละไงของมันอาจจะลงพรุ่งนี้ไงเข้าใจยัง
ไม่ใช่สวยด้วยไม่ถือว่าเหี่ยวหรอกเพราะว่าพริกมันสุก
เออมัน เหี่ยว อืม
ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ เนาะ
อืม
สวยเลย เอาหมดเลยพี่กัญญาเอาหมดเลย
เอาหมดนั่นแหละที่อัน
เพราะว่าไม่ลงเหลือไว้หรอกเพราะว่าพริกมันสวย แล้วมันถูกด้วยมันหาซื้อยากด้วย
ที่มาลัยซื้อแต่ตรงนี้นะจะมาเอา
หาซื้อยากด้วย สวยอยู่ เอาให้หมดเลย มาเจอเชียร์แอปเปิลพอดี มาร้านแขก มาร้านแขกมองไปมองมาเอ้า มันเหมือนต้นแอปเปิลจัง เด็ดครีมดูอร่อยเคียร์แอปเปิลค่ะ มาเจอต้นเชียร์แอปเปิล ดกดกดูดิ ดกมากเลยดูพี่กัญญา เนี่ยค่ะฝั่งนี้ดกมากเลย อร่อยอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะดูลูกเขา เนี่ยลูกแดงๆเล็กๆเหมือนลูกพุทราบ้านเราเลย อ่ะ เหมือนพุทราบ้านเรา พี่กัญญาเก็บ ที่ฮัมนะคะเนี่ย มาซื้อของร้านไทยที่ฮัม ดอกหางนี่สวยๆค่ะ แอปเปิลลูกแดงสวย พี่กัญญาเก็บใหญ่เลย สวยมาก สวยมาก เก็บได้เยอะเลย นะฮะในถุงเต็มเลย อร่อยอร่อย ไม่ฝาด